แบบฝึกหัด หกจุดเก้า หน้า ยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนสร้างรูปสามเหลี่ยมตามข้อกำหนด ข้อที่หนึ่งค่ะ รูปสามเหลี่ยม แอล ยู อาร์ ที่มีด้าน อาร์ ยู ยาว เก้า เซนติเมตร มุม แอล ยู อาร์ มีขนาด แปดสิบ องศา และมุม แอล อาร์ ยู มีขนาด ยี่สิบห้า องศา มาดูวิธีสร้างรูปนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะสร้างด้าน อาร์ ยู นะคะ ให้มีความยาว เก้า เซนติเมตร ต่อไปสร้างมุม แอล ยู อาร์ ให้มีขนาด แปดสิบ องศานะคะ วัดขนาดของมุมให้ได้ แปดสิบ องศานะคะ ต่อไปลากเส้นด้าน แอล ยู นะคะ โดยไม่ต้องวัดความยาวค่ะ เราก็จะได้มุม แอล ยู อาร์ ที่มีขนาด แปดสิบ องศานะคะ ต่อไปสร้างมุม แอล อาร์ ยู ให้มีขนาด ยี่สิบห้า องศานะคะ วัดขนาดของมุมนะคะ ให้ได้ ยี่สิบห้า องศา ต่อไปลากเส้น อาร์ แอล ให้ตัดกับเส้น แอล ยู นะคะ เราก็จะได้มุม แอล อาร์ ยู ที่มีขนาด ยี่สิบห้า องศานะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม แอล ยู อาร์ นะคะ โดยด้าน อาร์ ยู ยาว เก้า เซนติเมตร มุม แอล ยู อาร์ มีขนาด แปดสิบ องศา และมุม แอล อาร์ ยู มีขนาด ยี่สิบห้า องศา ต่อไปข้อที่สองนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร และขนาดของมุมที่ฐานรวมกันได้ เก้าสิบ องศา พร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม คิว เอช วี นะคะ โดยมีฐานยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร ขนาดของมุมที่ฐานนะคะ ซึ่งก็คือ สอง มุมนี้นะคะ รวมกันได้ เก้าสิบ องศา เรามาดูวิธีสร้างนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ สร้างฐานให้ยาว แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ลากเส้นนะคะ ให้ยาว แปดจุดห้า เซนติเมตร ต่อไปสร้างมุมที่ฐานนะคะ โดยขนาดของมุมที่ฐานรวมกันต้องได้ เก้าสิบ องศานะคะ เราจะสร้างมุมหนึ่งให้มีขนาด สามสิบ องศานะคะ อีกข้างหนึ่งให้มีขนาด หกสิบ องศานะคะ สร้างให้มีขนาด สามสิบ องศานะคะ ดังนั้นมุมนี้นะคะก็จะมีขนาด สามสิบ องศานะคะ ต่อไปค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ วัดขนาดของมุมให้มีขนาด หกสิบ องศานะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีขนาด หกสิบ องศานะคะ เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม คิว เอช วี นะคะ โจทย์ให้บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สอง มุมนี้นะคะ รวมกันแล้วได้ เก้าสิบ องศานะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันแล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม Q นะคะ จะมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เนื่องจากมีมุมฉากหนึ่งมุมนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีฐานยาว เจ็ด เซนติเมตร และมุมที่ฐานสองมุมมีขนาดต่างกัน สิบห้า องศา พร้อมกำหนดชื่อและบอกชนิดของรูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เอ โอ ดับเบิลยู นะคะ โดยมีฐานยาว เจ็ด เซนติเมตร มุมที่ฐานนะคะ มีขนาดต่างกัน สิบห้า องศานะคะ ห้าสิบห้า ลบ สี่สิบ เท่ากับ สิบห้า นะคะ เรามาดูวิธีการสร้างรูปนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะสร้างฐานให้มีความยาว เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ให้เป็นด้าน เอ ดับเบิลยู นะคะ ต่อไปค่ะ สร้างมุมให้มีขนาด สี่สิบ องศานะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีขนาด สี่สิบ องศา ต่อไปนะคะสร้างอีกมุมหนึ่งให้มีขนาด ห้าสิบห้า องศานะคะ ลากเส้นให้ตัดกันนะคะ มุม W นะคะก็จะมีขนาด ห้าสิบห้า องศา ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม เอ โอ ดับเบิลยู นะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์ให้บอกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามุม A มีขนาด สี่สิบ องศา มุม W มีขนาด ห้าสิบห้า องศา ส่วนมุม O นะคะ เราก็จะหาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบ บวก ห้าสิบห้า ได้เท่ากับ แปดสิบห้า นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามุมสามมุมนะคะ เป็นมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมแหลมทุกมุม จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ โอ ดับเบิลยู เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม